สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาท่องตารางธาตุกันค่ะ เริ่มต้นที่หมู่ 1 ถึงหมู่ 8 เฉพาะธาตุกรุ๊ป A เท่านั้นนะคะ พูดชื่อสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็อ่านชื่อค่ะ เริ่มค่ะ หมู่ 1 H ไฮโดรเจน Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr ฟรานเซียม หมู่ 2 Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเทียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม หมู่ 3 B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl แทลเลียม หมู่ 4 C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ทิน ดีบุก Pb เลดตะกั่ว หมู่ 5 N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As อาร์เซนิกสารหนู Sb แอนติโมนีพลวง Bi บิสมัท หมู่ 6 O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์ Se ซีลีเนียม Te เทลูเรียม Po โพโลเนียม หมู่ 7 F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีน หมู่ 8 He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปตอน Xe ซีนอน Rn เรดอน นะคะสำหรับสมบัติอื่นๆของตารางธาตุเดี๋ยวเรามาดูคลิปอื่นกัน แล้วก็อยู่นี่จ้า แอปนะคะ แอปที่เป็นตารางธาตุที่น่าสนใจนะ Periodic Table นะคะ ด้านล่างฝั่งขวานะคะ ตรงนี้ไปโหลดมานักเรียนดี มีสมบัติต่างๆ ครบถ้วนมากมาย แล้วก็ครูท่องนะสำหรับหมู่ 3 ถึงหมู่ 8 นะธาตุตัวใหม่เนี่ยครูไม่ได้ท่องนะคะ อื่นๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้เปิดซ้ำเรื่อยๆ ฟังบ่อยๆ ท่องเรื่อยๆ จำได้แน่นอนนะคะ